สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่พลังแค้นโค้ชโย่งเติมนักเตะนอกมาเซลซีฮาร์ดบินถึงไทยพุธนี้เตรียมสมทบช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีเพื่อลุยอุซเบกิสถานยืนยันนะครับศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยเยอรมันจะมารับใช้ทีมชาติไทยครั้งแรกในชีวิตอย่างแน่นอนในศึกยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียโดยวางกำหนดบินถึงไทยในวันพุธนี้ก่อนเข้าร่วมเก็บตัวแคมป์ฝึกซ้อมกับโค้ชโย่งวรุศรีมะคะมาเชลซีฮาร์ดนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยเยอรมันของทีม เอส ซี โอซิงในลีก เลนเดนส์ลีกาหรือลีกาหกของเยอรมันมีชื่อติดโผผู้เล่นทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีชุดเตรียมสู้ศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยล่าสุดนะครับทางทีมงานข่าวบอลไทย ดอทคอม ก็ได้รับรายงานมาว่าหัวหอกในวัย ยี่สิบ ปีมีกำหนดการเดินทางมาถึงประเทศไทยในช่วงเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้หลังจากเจ้าตัวเพิ่งทำผลงานยิงไปทั้งสิ้น แปด ประตูจากการลงเล่น สิบเจ็ด นัดให้กับต้นสังกัดและเพิ่งเซ็นสัญญาล่วงหน้าย้ายไปเล่นกับสโมสร ที เอ็น วี ลินส์เลส หนึ่งแปดเก้าหก ทีมในศึกเลกิโอนาวลีกาโซนบาเยิร์นหรือลีกาสี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งอยู่ลีกเดียวกันกับอิทธิพลศิริลมของทีมเอาส์บวกสองนะครับโดยทั้งมาชาวและอิชบลต่างก็มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีโดยทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะต้องการเพิ่มทางเลือกในแนวรุกให้มีความหลากหลายมากขึ้นในการไปชิงแชมป์เอเชียและคาดการณ์ว่าทั้งสองคนนี้จะมีโอกาสลงสนามในเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติฮ่องกงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ด้วยครับตัวนอกมาเสริมทัพนะฮะ ตัวละครลับยานิกนุสบอมลูกครึ่งสวิต ถูกเรียกติดทีมชาติไทยช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีแบ็กซ้ายขวาลูกครึ่งไทยสวิตนะครับบินถึงประเทศไทยวันนี้เพื่อร่วมทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียเผยสบาติดตามดูฟอร์มมานานแล้วมั่นใจตอบโจทย์เกมรับริมเส้นทางฝั่งซ้ายของช้างศึกได้ ยานิกนุสบอมนะครับซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ในวัย สิบเก้า ปีเท่านั้นของยังบอยทีมดังในลีกสวิตเซอร์แลนด์โผล่มีชื่อเป็นตัวละครลับที่ติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดเตรียมสู้ศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้โดยแข้งรายนี้อยู่ในทีมเยาวชนของยังบอยซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาและได้ลงเล่นในศึกยูฟ่ายูทลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี โดยในฤดูกาลนี้นะครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยกับยังบอยซึ่งซาบาดอร์ บาเลโลกาเซียสตาฟโค้ชของทัพช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีได้ตามสเกลฟอร์มการเล่นมานานแล้วและนำเสนอให้มาแก้ไขปัญหาเกมรับริมเส้นของทีมที่ยังไม่ลงตัวในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งแข้งลูกครึ่งไทยสวิตมีพาสปอร์ตไทยเรียบร้อยแล้วนะครับและจะเดินทางมาถึงเมืองไทยในช่วงเช้าวันนี้ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมและจะร่วมเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ต่อเลยนะครับก่อนจะลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติฮ่องกงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้และร่วมเดินทางไปลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ลำดับถัดไปนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเติมนักเตะดีกรีที่ค้าแข้งอยู่เมืองนอกหลายคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมชุดนี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ยักษ์ใหญ่เจลีกจ้องคว้าตัวเจริญศักดิ์วงกรแนวรุกทีมชาติไทย สื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับอย่างฟุตบอลเทบิสเจแปนซึ่งรายงานข่าวว่าเจริญศักดิ์วงกรกองกลางทีมชาติไทยของเรานะครับที่ได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำของลีกญี่ปุ่นนะครับก็มีเจลีกและก็เจทู โดยทางด้านสื่อญี่ปุ่นนะครับได้ระบุว่าเจริญศักดิ์วงกรมิดฟิลด์ทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งจรดประกาศเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่อย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดทีมในระดับแชมป์ไทยลีกโดยมีภารกิจสำคัญบนเวทีเอเชีย เอ ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่พบกับคิชิ ยอดทีมจากลีกฮ่องกงซึ่งย้ายมาเป็นลูกทีมของมาโกโตะเทคุรุโมริได้รับความสนใจจากทางฝั่งของญี่ปุ่นเป็นอย่างมากโดยสื่อญี่ปุ่นระบุว่ามีถึงสี่ทีมให้ความสนใจเจริญศักดิ์วงกรซึ่งก็ประกอบไปด้วยคาชิมะแอนเลอร์เซมิสุเอสพัทสองทีมชั้นนำจากศึกเจลีก แล้วก็มีวีวาเรนนากาซากิและมอนเตดิโอยามากาตะ ก็เป็นอีกสองทีมในศึกระดับ เจ ทู นะครับ พร้อมกันนี้ยังระบุนักเตะไทยรายนี้มีฟอร์มการเล่นที่น่าสนใจและปัจจุบันได้รับสัญญามหาศาลกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดท่านี้เจริญศักดิ์วงกรนะครับปีกความเร็วสูงทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบห้า ปีโดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด กับเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ลงสนามไป สิบสี่ นัดยิงได้สอง แอสซิสต์ไปสามโดยฟอร์มการเล่นที่ทำให้ทีมญี่ปุ่นต่างสนใจนั้นก็คือฟอร์มของเจริญศักดิ์วงกรนะครับ ซึ่งเล่นในเวทีศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีแชมป์เอเชียเห็นฟอร์มการเล่นแล้วจี๊ดจ๊าดสะใจดีนะครับมีความเร็วสูงมาก โดยเจ้าตัวก็มีส่วนสำคัญพาทีมชาติไทยทะลุเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พร้อมงานคว้าดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับซึ่งก็เป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่จารึกชื่อเป็นดาวซัลโวในรายการนี้ด้วยนะครับ เปิดสาเหตุที่แท้จริงนะครับเอริคาวพลาดร่วมทีมชาติไทยชุดลุย เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี เอลิคาวนะครับแบ็กซ้ายจอมบุกลูกครึ่งไทยสวีเดนก็เป็นหนึ่งในห้านักเตะร่วมกับจุดซุนสเบลธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรมาเชลซีฮาร์กและนิโคลัสมิเกลสันที่ท่านมาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้ต่อสายตรงวิดีโอคอลหานะครับเพื่อทาบทามให้เข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานสาเหตุที่ทัพช้างศึกประกาศ สามสิบ รายชื่อชุดลุยศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีและปรากฏว่าไม่มีชื่อของอิลิคาวแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบ ปีจากสโมสร เอ จี เอส อาอุสนั่นเป็นเพราะว่าทีมชาติสวีเดนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีได้ประกาศเรียกตัวเอลิคาวแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทย ติดทีมชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีรอบคัดเลือกที่จะพบกับลักเซมเบิร์กและอิตาลีในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งทำให้การแข่งขันในช่วงมันไปคาบเกี่ยวกับทีมชาติไทยพอดีนะครับ โดยสำหรับเอลิคาวนะครับที่มีคุณพ่อเป็นชาวสวีเดนและคุณแม่เป็นคนไทย เป็นน้องชายแท้ๆของออสการ์คาวมิดฟิลด์ที่ค้าแข่งกับสงขลา เอฟ ซี ในศึกไทยลีกสามโดยปัจจุบันนะครับเอลิคาวกำลังเป็นกองกำลังสำคัญทางฝั่งซ้ายกับทีมสโมสร อาอุสในลีกสูงสุดของเดนมาร์กนะครับแอดมินก็เคยดู การเล่นของน้องคนนี้แล้วนะครับเล่นยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะก็เรียกได้ว่า มีอนาคตเลยนะครับแต่ตอนนี้มันติดปัญหาเนี่ยนะครับว่าตัวของน้องเนี่ยจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติทีมไหนนะครับทีมชาติสวีเดนหรือทีมชาติไทยนะครับก็ต้องเลือกแล้วนะครับแต่ว่าฝีเท้านั้นสุดยอดจริงๆนะฮะเคยดูในลีกของเดนมาร์กเป็นลีก สูงสุดในประเทศของเขานะครับก็ต้องเลือกเอานะครับแต่ถ้าหาก ถ้าเลือกให้เล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยที่มีคุณแม่เป็นคนไทยเนี่ยก็ ยอมรับเลยนะครับว่า สุดยอดนะครับแต่อย่างไรแล้วเราก็ต้องยอมเผื่อใจไว้บ้างนะครับเพราะว่าทีมชาติสวีเดนนั้นก็มีอนาคตมากกว่าถ้าหากติดทีมชาติสวีเดนก็มีโอกาสที่จะได้ค้าแข่งกับทีมสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปต่อไปนะครับอนาคตดีเลยคนนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ